คฤหาสน์ดีเจเพชรจ้าถูกชี้เป้าใช้ชื่อภรรยาเก่าเปิดเว็บ ถูกชี้เป้าเป็นดาราพอพานใช้ชื่อแม่ของลูกเปิดเว็บการพนันคฤหาสน์ดีเจเพชรจ้ารถหรูจอดเรียงนับสิบตอบแล้วใช่คนที่ถูกโยงไหม ดีเจเพชรจ้าออกมาตอบแล้วยืนยันไม่ใช่ตน หลังมีกระแสดาราพอพานเอี่ยวเว็บการพนันกลายเป็นประเด็นร้อนขึ้นมาทันที เมื่อนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ได้หอบพยานหลักฐานไปที่กองบัญชาการตำรวจไซเบอร์ และได้มีการอ้างชี้เป้าดาราที่มีชื่อเสียงและไฮโซจำนวนสามคนเป็นเจ้าของเว็บ อีกทั้งยังได้ใบ้ด้วยว่าหนึ่งในนั้นเป็นดาราชายอักษรย่อพอพานอายุประมาณ สี่สิบ ปี งานนี้เลยเกิดการคาดเดาและมีชื่อของคนในวงการพ่วงโดนพุ่งเป้าหลายคน หนึ่งในนั้นคือดีเจเพชรจ้า โดยล่าสุดเจ้าตัวในขณะนี้อยู่ที่ต่างประเทศได้ออกมาเคลื่อนไหวถึงเรื่องดังกล่าวหลังมีผู้ใช้อินสตาแกรมได้เข้าไปคอมเมนต์ถามว่าเห็นข่าวคุณอัจฉริยะหรือยังคะ ซึ่งทางหนุ่มเพชรจ้าก็ได้ตอบคอมเมนต์กลับแบบเคลียร์ชัดว่าไม่ใช่พี่แน่นอนจ้าเพจดังเผยรู้แล้วเหตุผลที่อัจฉริยะโยงดาราพอพานเอี่ยวเว็บการพนันอาจเป็นการเงิบครั้งมโหฬารระวังให้ดี ถ้าทุกคนชี้พี่ท่านรวยมาจากอะไร จากกรณีที่นายอัจฉริยะเผยว่าดาราสองคนที่เกี่ยวข้องกับเว็บออนไลน์ คือดาราพอพานอายุประมาณ สี่สิบ ปี รับแทงทุกประเภทและทำให้ดาราสองคนนี้มีชื่อเสียงและเงินทองมากในปัจจุบัน พร้อมกับส่งมอบข้อมูลและหลักฐานไปให้ตำรวจไซเบอร์สืบค้นต่อ ล่าสุดทวิตเตอร์เลสเกาเผยว่าตนพอจะรู้ว่าดาราพอพานที่ว่านั้นคือใคร เป็นดารารุ่นเก่าหล่อหน้าตาดี ตอนนี้เป็นยูทูบเบอร์ด้านการลงทุน ซึ่งดาราคนนี้รวยมานานแล้ว แต่เหตุผลที่โดนโยงให้เสียหายเพราะมีคนเอารูปดาราพอพานไปใส่ในเว็บการพนันแล้วดันมีคนไปเชื่อว่าดาราคนนี้เป็นเจ้าของเว็บจริงๆ อย่างไรก็ตามได้มีคนมาบอกแล้วว่าจริงๆดาราพอพานเป็นคนที่มีฐานะมานานแล้วจากการทำธุรกิจเครือข่ายและครอบครัวก็มีฐานะมานาน และถ้าดาราพอพานเป็นเจ้าของเว็บจริงๆ คงไม่แปะหน้าตนเองให้โดนจับ ดังนั้นเรื่องดาราพอพานที่คาดกันระวังอัจฉริยะจะมีเงินแทน